บทที่ 987 ขยะนี้และพวกคุณทุกคนที่เดิมพันกับขยะนี้กำลังรอความตาย ทันใดนั้นหลังจากคิดเป็นเวลานานดูสก็ตะโกนออกมาโดยตรงและมีความโกรธในดวงตาของเขาเย็นชาและตื่นเต้นก่อนอื่นเขามองไปที่ Jiang Feng จากนั้นสแกนทั้งห้องสอบ หลังจากพูดจบเขาก็เดินตรงไปหาเด็กหญิงตัวเล็กๆในห้องสอบตอนนี้สาวน้อยอยู่ในอาการโคม่า แม้ว่าเธอจะอายุ 14 ซ้ำทุกปีแต่ในความซ้ำซากจำเจและวัฏจักรที่ไม่สิ้นสุดนี้เธอก็ต้องจ่ายเช่นกันนั่นคือทุกครั้งที่เธอทำซ้ำเธอจะหลับได้นานขึ้น และตั้งแต่ปีที่แล้วเธอตื่นได้ทุกๆ2 เดือนเท่านั้น เมื่อดูสอ้าปาก Ichiro Nakamura และฟรีโอก็แสดงสีหน้าดีใจออกมาทันทีและพวกเขาก็ทำตามทันทีเกมนี้กำลังจะจบลงหรือไม่ อัศเจรีเมื่อแผนการรักษาของดูสได้รับการพิสูจน์แล้วว่าได้ผลดีเขาจะมอบแผนการรักษานี้ให้กับนากามูระอิจิโร่ การแข่งขันนี้เป็นแบบ3-1 เกมจบลงแล้วคุณออลิสครั้งนี้ฉันชวนคุณเข้าร่วมการพนันท้าสวรรค์ฉันโกหกคุณหรือเปล่าที่สำนักงานใหญ่ของสถาบันวิจัยความแม่นยำสูงแห่งอเมริกาชายชราชาวตะวันตกผู้สูงศักดิ์ยกแก้วขึ้นของไวน์แดงและยิ้ม ฮ่าฮ่าฮ่านี่น่าจะเป็นเงินที่ง่ายที่สุดที่ฉันเคยทำมาในชีวิตมหาเศรษฐีจากวอลล์สตรีทหัวเราะอย่างบ้าคลั่งในที่สุด การเก็บเกี่ยวความมั่งคั่งที่ท้าทายสวรรค์ของดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์การเดิมพันครั้งนี้สามารถบันทึกในประวัติศาสตร์การเงินของโลกได้ ฉันอาจจินตนาการถึงรูปลักษณ์ที่น่าตกใจของผู้คนนับไม่ถ้วนในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาผู้ประกอบการวอลล์สตรีทอีกคนตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม ในห้องสอบดูส นากามูระ อิจิโร่และฟรีโอได้ทำการตรวจสอบเชิงลึกเกี่ยวกับสาวน้อยแล้ว ในระหว่างการตรวจสอบนี้ พวกเขายังใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีระดับสูงสุดและเทคนิคการตรวจสอบระดับสูงสุดทุกชนิดทำให้ผู้คนตื่นตาตื่นใจ ฝีมือแพทย์เยี่ยม หลายคนเฝ้าดูพวกเขาตรวจสอบและความคิดนี้ก็เกิดขึ้นในใจของพวกเขา และแม้แต่ผู้คนนับไม่ถ้วนที่อยู่นอกประเทศก็เริ่มเฉลิมฉลองและเยาะเย้ยอย่างสิ้นเชิงและไร้ยางอาย โรคนี้เป็นเพียงการกลายพันธุ์ของรังสีนิวเคลียร์ ฉันจะส่งแผนการรักษา ครึ่งชั่วโมงต่อมา Ichiro Nakamura พูดโดยตรงและในวินาทีต่อมาเขาก็ส่งแผนการรักษาโดยตรงไปยังผู้พิพากษาชั้นนำทั้งห้า ทุกอย่างจบลงแล้วเปล่าประโยชน์คุณเป็นลมจากความหวาดกลัวแล้วหรือยังคุณยังไม่กล้าลืมตาของคุณหรือ27 แสนล้านดูสและฟรีโออาละวาดยิ่งกว่า Ichiro Nakamura จบลงแล้วพวกเขาเสร็จสิ้นการบดขยี้และเก็บเกี่ยวบนท้องฟ้าชาวต่างชาติบนอัฒจันทร์และบนอินเทอร์เน็ตก็ตื่นเต้นถึงจุดสูงสุดเช่นกัน ในขณะนี้ผู้คนนับไม่ถ้วนในประเทศก็ตกอยู่ในห้วงแห่งความสิ้นหวังหาวแม้การวินิจฉัยสาเหตุจะผิดพลาดแต่คุณก็ยังส่งแผนการรักษา เวลาใกล้จะหมดลงแล้วฉันจะส่งแผนการรักษา อย่างไรก็ตามในขณะนี้ Jiang Feng ผู้ซึ่งโกหกอยู่บนโต๊ะโดยไม่ขยับจู่ๆก็ลืมตาจากนั้นเขาก็หาวและพูดบางอย่างเบาๆกา Jiang Feng กำลังพูดถึงอะไร อัศเจรีอัศเจรีหลังจากพูดจบร่างของนากามูระอิจิโร่ก็แข็งทันทีและในวินาทีต่อมาที่เขามองไปที่ Jiang Feng ทันใดนั้นร่างกายของเขาก็สั่นอย่างรุนแรงดูสและฟรีโอก็มองไปที่ Jiang Feng เช่นกันในขณะนี้ บนอัฒจันทร์และบนอินเทอร์เน็ตสายตาของผู้คนนับไม่ถ้วนจับจ้องไปที่ Jiang Feng ในขณะนี้ ตอนที่ 988 ในขณะนี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่ Jiang Feng ไม่ถูกต้อง ในขณะนี้ Jiang Feng พูดจริงๆว่าแผนการที่ Ichiro Nakamura ส่งมานั้นผิดและ Jiang Feng ก็ส่งแผนสุดท้ายด้วย เป็นไปได้อย่างไร Jiang Feng ดูเหมือนจะนอนอยู่บนโต๊ะตั้งแต่เริ่มเกมใช่ไหม Jiang Feng ยังไม่เห็นผู้ป่วยเลยจนกระทั่งตอนนี้คุณเสียความโกรธหรือไม่ คุณกำลังพยายามสาดน้ำก่อนตายเพื่อดึงดูดความสนใจของทุกคนหรือไม่สิ่งนี้มีประโยชน์ หรือไม่ฉันคิดว่าคุณขยะกลัวและทรุดตัวลงอย่างสมบูรณ์ นากามูระอิจิโร่ดัสเกะและฟรีโอตกใจในตอนแรกพวกเขาไม่เชื่อคำพูดของ Jiang Feng ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าพวกเขาว่าอาการของคนไข้รายนี้แปลกและซับซ้อนขนาดไหนขยะกองโตๆนี้กล้าดียังไงมาวางบนโต๊ะจนถึงตอนนี้นี่คือความบ้าคลั่งของมดที่น่าสงสารหลังจากการพังทลายณอัฒจันทร์และบนอินเทอร์เน็ตผู้คนนับไม่ถ้วนกลับมารู้สึกตัวในเวลานี้และความหวังริบหรี่ที่เพิ่งปรากฏขึ้นในสายตาของผู้คนจำนวนมากก็สลายไปในทันทีและเกือบทุกคนมีความคิดนี้ในใจของพวกเขาในขณะนี้ Jiang Feng คิดแผนการรักษาได้อย่างไรเพราะเขาเพิ่งอ่านเคสและหลับไปจนถึงตอนนี้ แม้แต่ยักษ์ใหญ่หลายแห่งในประเทศกอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเล็กน้อยเมื่อมองไปที่ Jiang Feng ในขณะนี้คุณจะสูญเสีย ราคาน่ากลัวอะไรเบอร์นี้นี่ไม่ใช่แค่ความมั่งคั่งของตัวเลขทางดาราศาสตร์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงความมั่นใจในตนเองของชาวจีนจำนวนนับไม่ถ้วนด้วยการต่อสู้ครั้งนี้แทบจะทนไม่ได้หวดหวดหวด ผู้คนนับไม่ถ้วนต่างเยาะเย้ยผิดหวังและทนทุกข์แต่การแสดงออกของ Jiang Feng นั้นสงบในขณะนี้ Jiang Feng หยิบปากกาบนโต๊ะและเขียนสองบรรทัดอย่างรวดเร็วบนแผ่นกระดาษที่อยู่ตรงหน้าเขา3 วินาทีปากกาตก Jiang Feng เมืองจงยวนส่งแผนการรักษา Jiang Feng ส่งแผนการรักษาโดยไม่พูดอะไรสักคำผักกล้าดียังไงมายอมแพ้นี่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของคุณหรือเปล่า Nakamura อิจิโร่ดัสเกะและฟริโอหัวเราะเยาะเย้ยอีกครั้ง แม้แต่เจ้าหน้าที่ในประเทศในห้องตรวจก็ยังตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งหลังจากแพ้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ Jiang Feng จะคิดแผนการรักษาที่แท้จริงในเวลานี้ ดวงตาของพนักงานมืดลงชั่วครู่แต่เขาเป็นมืออาชีพแม้ว่าเขารู้ว่า Jiang Feng จะแพ้เขายังคงเดินไปตามขั้นตอนของ Jiang Feng หยิบแผนการรักษาของ Jiang Feng และส่งให้คณะลูกขุน คุณยังต้องดูอีกหรือไม่ในคณะกรรมการตัดสินผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศทั้งสองมองไปที่ข้อเสนอที่นำเสนออย่างดูถูกเหยียดหยามและพูดจาดูถูกเหยียดหยาม มือของผู้พิพากษาหลักสามคนในประเทศสั่นเล็กน้อยในขณะนี้และแผนการรักษาของ Jiang Feng ก็ถูกส่งขึ้นไปด้วยแต่ก็ยังจำเป็นต้องดูหรือไม่ช่วงนี้เป็นช่วงที่มืดมนที่สุดจริงไหม ดู บทที่ 989 อย่างไรก็ตามซางเคเจียแพทย์ชั้นนำด้านยาสามัญประจำบ้านจู่ๆก็พูดขึ้นว่าหมดหวังแม้ว่าเจ้าจะแพ้แต่เจ้าก็จะสูญเสียอย่างสมศักดิ์ศรีเมื่อแผนการรักษาทั้งสองถูกส่งไปแล้ว การพิจารณาขั้นสุดท้ายและการตัดสินสามารถทำได้ การแข่งขันทางการแพทย์ระดับโลกนี้มาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตและความตายแล้ว โอ้ยังต้องดูอยู่ไหมวันนี้ฉันจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าไอ้ขยะนี่และคนที่พนันกับมันตายได้ยังไง Nakamura อิจิโร่เดินตรงไปหาหญิงสาวที่หน้าเตียงในโรงพยาบาล จากนั้นเขาก็หันศีรษะไปมอง Jiang Feng อีกครั้งและพูดอย่างเย้ยหยันดูถังขยะสิฉันจะบอกให้รู้ว่าคุณตายยังไง สาเหตุของสิ่งที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้คือการกลายพันธุ์แต่คุณรู้ไหมว่าฉันกำลังพูดถึงการกลายพันธุ์อะไรรู้จักซากศพผีไหม นากามูระอิจิโร่พูดจากนั้นเขาก็เปิดอุปกรณ์ที่ตรวจจับคลื่นสมองของเด็กหญิงตัวน้อยโดยตรง จากนั้น Ichiro Nakamura หยิบโลหะชิ้นเล็กๆออกมาด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งและวางโลหะชิ้นเล็กๆนั้นไว้ใต้เครื่องดนตรีในขณะนี้กล้องในที่เกิดเหตุจับจ้องไปที่ชิ้นส่วนโลหะในมือของ Ichiro Nakamura ทันที มีป้ายโลหะชิ้นนั้นโคบอลต์โคบอลต์เมื่อผู้คนนับไม่ถ้วนเห็นคำนี้ดวงตาของพวกเขาก็ฉายแววตกใจโคบอลต์นี่เป็นวัตถุดิบกัมมันตภาพรังสีสำหรับทำระเบิดปรมาณูไม่ใช่หรือ สารนี้ถูกปล่อยให้ปรากฏบนสนามได้อย่างไร และนากามูระอิชิโร่กำลังทำอะไรกับสิ่งนี้ ทุกคนอย่าตกใจ แม้ว่าโคบอลต์จะเป็นวัตถุดิบในการผลิตระเบิดปรมาณูแต่สารนี้เคยถูกใช้ในทางการแพทย์เมื่อหลายปีก่อนโคบอลต์นี้ผ่านกรรมวิธีพิเศษและมีปริมาณน้อยมาก ดังนั้นจึงไม่มีอันตรายใดๆ เจ้าหน้าที่มืออาชีพในสนามพูดอย่างรวดเร็วในเวลานี้ไม่ดูสิมีคลื่นสมองลูกที่5อยู่ในอุปกรณ์คลื่นสมองนั่น ก่อนที่หลายคนจะทันได้โต้ตอบผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ชั้นนำบางคนได้เห็นคลื่นสมองอีกอันหนึ่งที่น่าตกใจจริงๆฉาก คลื่นสมองปกติของมนุษย์มีเพียง4คลื่นซึ่งเป็นความเห็นพ้องต้องกันของวงการแพทย์มานานหลายทศวรรษตอนนี้ในการทดสอบโดยนากามูระอิจิโร่คลื่นสมองของเด็กหญิงที่หลับไหลปรากฏขึ้น1 ใน 5โดยไม่คาดคิด สิ่งนี้ทำลายความรู้ความเข้าใจของวงการแพทย์โดยสิ้นเชิงหลายคนที่รู้ทักษะทางการแพทย์ต่างประหลาดใจและในไม่ช้าก็แพร่หลายไปสู่สามัญสำนึกนี้และคนธรรมดานับไม่ถ้วนก็ตกใจในเวลานี้เช่นกัน ตกใจเหรอ555คลื่นสมองที่5นี้ไม่ใช่มนุษย์เลยมันเป็นปรสิตในร่างกายของเด็กผู้หญิงคนนี้ปรสิตตัวนี้เรียกว่าซากศพผี มันเกิดจากแมลงศพผีการกลายพันธุ์ที่ฉันพูดถึงไม่ใช่การกลายพันธุ์ของหญิงสาวเองแต่การกลายพันธุ์ของแมลงศพผีนี่35 ปีแห่งชีวิตซ้ำซากต้นเหตุอยู่ที่นี่ นากามูระอิจิโร่พูดอย่างดุร้ายด้วยความภาคภูมิใจในดวงตาของเขาและความหนาวเย็นเกือบจะถึงขีด สุดดวงตาของดูสและฟรีโอก็เต็มไปด้วยการเหน็บแนมอย่างเย็นชาการวินิจฉัยผิดคนไข้รายนี้ได้รับการวินิจฉัยโดยพวกเขา3คนด้วยกัน ซากศพผีเป็นปรสิตที่หายากมากร่างกายของมันสามารถหลอมรวมเข้ากับเซลล์ของมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้แต่อุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดก็ไม่สามารถตรวจจับมันได้แต่มันมีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ขัดกับท้องฟ้า คุณสมบัตินี้คือสามารถดูดซับรังสีได้ เมื่อมีรังสีมันจะตื่นขึ้นและดูดซับมันอย่างแข็งขันและเฉพาะในกรณีของรังสีเท่านั้นที่สามารถตรวจจับความผิดปกติได้โดยใช้อุปกรณ์ EEG ตัวที่ 5 เกิดจากข้อผิดพลาดนี้ใช่ นากามูระ อิจิโร่เหลือบมองไปรอบ ไม้ยมกและพูดทุกคำอย่างภาคภูมิบูมหลังจากพูดจบอัฒจันทร์และอินเทอร์เน็ตก็สั่นสะเทือนอีกครั้งภาพตรงหน้าเป็นอะไรที่เกินความเข้าใจของทุกคนแมลง มีแมลงในโลกนี้ที่สามารถดึงดูดรังสีนิวเคลียร์ได้และผู้คนสามารถย้อนอายุ 14 ปีเป็นเวลา 35 ปีได้หรือไม่ นี่คือสาเหตุที่แท้จริง